You're listening to Line Developers Podcast.
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LINE Developer Podcast นะครับ คุณอยู่กับแทนวลิตวันวิทู Developer Relation จากบริษัท LINE ประเทศไทยครับ
และตีจิรวัฒน์ กรันวิทยาการ Tech Evangelist จากบริษัท LINE ประเทศไทยครับ
ครับพี่ตีตั้งแต่ปี 2020 นะครับ LINE เราก็ได้เปิดตัว My Shop เนาะหรือว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะเรียกว่า LINE SHOPPING นะครับ ก็คือเป็นระบบหลังบ้านที่เชื่อม LINE OA นะตัว Official Account เนี่ยกับLINE ให้มีประสบการณ์การซื้อขายนะครับสำหรับแบรนด์ SME ต่างๆเนี่ยแบบที่ดีที่สุดเนาะเพราะว่ามันจะมีการจัดการหน้าร้านหลังร้านมีทำ store front มีเช็คสต็อกออกออเดอร์อะไรพวกเนี้ยแบบครบถ้วนเลยจบอยู่ในตัว LINE SHOPPING ตัวนี้นะครับผมส่วนนักพัฒนาอย่างพวกเราพี่ตีก็มีหลายฟีเจอร์เลยที่แบบใช้ได้เลยอ่ะไม่ต้องพัฒนาเองเนาะอย่างเช่นอาจจะเป็นแบบเราสามารถใช้แชทบอทหรือว่าถ้าเราเปิด
ครับ
My Shop หรือ LINE SHOPPING เนี่ยมันจะทำให้แบบแอดมินเข้ามาแชทได้ด้วยอะไรเงี้ยพร้อมๆกันกับแชทบอทไปเลยตัวเนี้ยผมก็ว่ามันก็ดีเนาะสำหรับนักพัฒนาอย่างเรา
อืม
และทีนี้ครับพี่เต๋เมื่อเร็วๆนี้นะครับผมเราได้เปิดตัว
ครับ
LINE SHOPPING API ครับพี่เต๋ เป็น API ที่เราให้ทำการเชื่อมต่อระบบ
ว้าว
LINE SHOPPING เนี่ยกับระบบหลังบ้านของคุณได้ทีนี้นักพัฒนาเนี่ยยิ้มเลยพี่ติเพราะว่าเขาสามารถที่จะเขียนโปรแกรมเนาะต่อ API เนี่ยระหว่างตัว LINE SHOPPING กับระบบอื่นๆอีกได้เลยจะโอ้โห Open Possibility เนี่ยทำอะไรได้เยอะมากครับพี่
โอ้โห ว้าวมาก ว้าวมากครับแทน
อืม
แล้วถามว่าทำไมต้องเป็น LINE SHOPPING API ด้วยนะครับสำหรับมุมมองของนักพัฒนา
อืมอืม
LINE Dev อย่างพวกเราแล้วนะฮะหรือแบรนด์ต่างๆก็ได้นะ
ครับ
ฮะการใช้เครื่องมืออย่าง LINE SHOPPING ผ่าน CMS อย่างเดียวเนี่ย ผมว่ามันธรรมดา normal ไปนะฮะ
<laughs> เออ
ในมุมแบรนด์เอง
ครับ
ก็ต้อง integrate ข้อมูลที่เกิดขึ้นกับระบบหลังบ้านนะครับของ LINE SHOPPING เนี่ยไปสู่ระบบอื่นได้ด้วยแบบ
อืม เออ
ถ้ายิ่งให้ดีกว่านั้นก็คือให้นึกภาพเลยว่ามันทุกอย่างมันทำงานแบบอัตโนมัติได้อะ
อ่าครับ
ใช่ไหมฮะ transaction เกิดขึ้นที่ LINE SHOPPING
อืม
ระบบอื่นที่เชื่อมต่ออยู่ด้านหลังได้รับข้อมูลอัตโนมัติแบบนี้ดีไหมสุดยอดไหมใช่ไหมฮะ
ดีงามแม่สุดยอดเลยอืม
แทนที่จะต้องมานั่ง Manual เองให้หัวจะปวดถูกไหมครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้นะเป็นจริงได้ด้วย LINE SHOPPING API
เฮ้ยโอ้สุดยอดสุดยอดอันนี้ก็เป็นที่มาเนาะว่าทำไมเราต้องใช้ LINE SHOPPING API นะครับต่อไป
ถูกต้อง
มี use case เร็วๆพี่ที่คิดกันมาเร็วๆเนาะว่าแบบมันน่าจะใช้เอาไปช่วยได้นะครับผม
ครับ
อันแรกครับพี่ติ use case แรกนี้สำหรับแบรนด์ที่มีหลากหลายช่องทางเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ต้องสำหรับคนขายของเขาก็ต้องไปอยู่ที่ที่ลูกค้าอยู่นะถูกไหม
อืม
แบบจะไปอยู่ช่องทางไหนจะไปโซเชียลไหนจะไป
จริง
Traffic ไหนที่มันมีคนเนี่ยเขาก็ต้องไป เช่นอาจจะไปขายผ่านเว็บไซต์ ขาย e-commerce ขายผ่านe-marketplace ต่างๆอะไรเงี้ยก็ต้อง
ครับ
ไปให้หมด และทีนี้พอหลายช่องทางเยอะขึ้นเนี้ยมันจัดการสต็อกมันก็แอบลำบากนะพี่ติสมมติเรามีสต็อกเดียวเงี้ย
ถูก
มันก็แบบมานั่ง manual ทำทุกช่องทางนี่ก็หัวจะปวดเนาะอย่างที่พี่ติบอก
จริงจริง
นะครับหรือว่าแบบสมมุติให้พี่ติสร้างสินค้าอ่ะผมโยนผมมีไฟล์ Excel ให้พี่ตินั่งกดสร้างไป 2,000 ชิ้นอย่างเงี้ย ไหวไหม
โอ้เหนื่อยแย่เลยเหนื่อย
ทำ ทำทีละอันนี่เป็นไงโอ้โห ไม่รู้
เผลอๆ human error ด้วย
จริงๆไม่รู้เมื่อไหร่เสร็จเนาะนะครับผมตรงนี้แหละ
ใช่
เราก็สามารถใช้ API เนี่ยเข้ามาช่วยได้ไปตีถ้าเขียนต่อให้เรียบร้อยเนี่ยกดคลิกเดียวมัน gen เลย 2,000 สินค้าเนี่ยเรียบร้อยเลย
โอ้โห
เอ
ได้ทั้งความรวดเร็วแล้วก็การผิดพลาดเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยพูดอย่างนั้นก็ว่าได้ถูกไหมฮะเพราะว่าถ้าเป็นคนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะพลาดได้ง่ายกว่าถูกไหมครับ
ถูกถูก ใช่ จริง
อ่ะ use case ของแทนไปแล้วผมมี use case เหมือนกันนะฮะ
ครับ
สำหรับแบรนด์ที่มี database CRM ERP อยู่แล้วนะฮะซึ่งหลายๆแบรนด์ก็มีแหละนะฮะ
อืม
แต่อยากนำข้อมูลเหล่านี้นะฮะจาก LINE SHOPPING ไป integrate ด้วยเช่นเอาข้อมูลออเดอร์ที่เกิดขึ้นจาก
ครับ
LINE SHOPPING เนี่ยไปผูกกับระบบของเขาเพื่อที่จะเอาข้อมูลไปวิเคราะห์ไปทำกราฟไปทำ Visualize หรือว่า Prediction ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถทำได้นะเพราะตอนนี้
อืม ครับ
Data ที่เกิดขึ้นกับ LINE SHOPPING เนี่ยเราสามารถจะ get ได้ไงแทนนึกออกไหม
อืมอืมอ่าเข้าใจ
นอกจากจะ get ได้มี webhook ให้ด้วยนะแบบพร้อมเลยทีเดียวนะฮะ use case นี้ดีแล้วนะฮะเอาไปช่วยในการที่จะวิเคราะห์สถิติหรือว่าสร้าง prediction นะครับในการที่จะวิเคราะห์ ข้อมูลผู้ใช้ behavior ผู้ใช้ได้ผมยังไม่พอผมยังมีอีกแทน
เฮ้ยสุด ยอด
use case ที่3นะฮะ
ครับ
สำหรับแบรนด์ที่มีระบบ point หลายแบรนด์นี่ก็มีการให้ point ลูกค้าถูกไหมครับ
อืมอืม
เพื่อสร้างเขาเรียกว่าแรงจูงใจในการที่จะกลับมาใช้งานบริการของเขาถูกไหมฮะ
ครับ
เราก็สามารถที่จะนำข้อมูลเนี่ยออเดอร์เนี่ยจากระบบ LINE SHOPPING มา integrate ได้ด้วยนะฮะเพื่อที่เราจะเอาไปยังไงสร้างแคมเปญก็ได้
อ่า ครับ
นะฮะเอาไปสร้างคูปองก็ได้หรือเอาไปเพิ่มจำนวน
ครับ
point ของเราในระบบของเราเนี่ยได้อีกด้วยนะแทน
โอ้ดีเลยดีตัวนี้ให้มันอัตโนมัตินะพี่ติไม่ต้องคนมาบวก
เป็นไง ดีเลยครับ ถูกต้อง
ไม่ต้องมาบวก point เองอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
โอ้แน่นอนครับอันนี้แบบว่าหลายๆคนต้องแบรนด์หลายๆแบรนด์หลายๆร้านค้าต้องชอบอันนี้แน่ๆ
ครับผมเอาไปทำขายบุฟเฟ่ต์แซลมอนได้พี่ขายคูปองบุฟเฟ่ต์แซลมอนอะไรเงี้ยได้ไหม
ได้ครับผมแต่อย่าหนีไปต่างประเทศก็พอ
<laughs> โอเคโอเค
<laughs>
ได้ครับอ่ะถัดไปเรามาดูสเปคกันเล็กๆน้อยๆนะครับว่าตอนนี้นะครับนะ day 1วันนี้นะครับผม LINE SHOPPING API เนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะนะครับผมหลักๆเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น3 category แล้วกันนะครับผมได้แก่ตัว product inventory แล้วก็ order เนาะหลักๆจะมีอยู่ 3 ส่วนตรงนี้นะครับผมก็อันแรกก่อนเลยตัว product API เนี่ยมันจะเป็น API เกี่ยวกับการจัดการข้อมูลสินค้าภายในร้าน นะครับณวันนี้ก็ตอนนี้เราสามารถดึงข้อมูลของ Product ได้นะครับผมซึ่งในอนาคตเนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะสามารถที่จะสร้างได้อัปเดตสินค้าต่างๆในร้านค้าได้ด้วยนะครับ ถัดไปตัวที่2นะครับ Inventory API นะครับตัวนี้จะมาช่วยจัดการบริหารสต็อกสินค้าเราสามารถยิง API เนี่ยไปอัปเดตนะเพิ่มลดจำนวนสต็อกจำนวน Inventory เนี่ยได้เลยแบบ real time เลยเหมือนใน use case ที่แบบว่ามีหลายช่องทางเนี่ยเราขายหน้าร้านเราเว็บไซต์เราเนี่ยปุ๊บเรามากลับมาอัปเดตสต็อกใน
สุดยอด
My Shop เนี่ยได้เลยนะครับ
สุดยอด
หรือว่าอันสุดท้ายนะครับเรื่องของ Order API เนี่ยเราก็สามารถที่จะดึง order get order ได้ต่างๆ order detail ต่างๆนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้พี่ติพูดไปแล้ววิบหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะสร้าง webhook เวลาที่ order เกิดขึ้นเนี่ยยิงไปที่ระบบหลังบ้านเราได้พี่
โอ้ยดี
อันนี้ฟีเจอร์เด็ดเลยสำหรับพวกเราเนาะนักพัฒนาเนี่ยเราก็ตั้ง webhook server รอไว้ก่อนนะครับผมจากนั้นก็เรามาเซตได้ว่าเฮ้ยจะเวลาออเดอร์เกิดขึ้นเนี่ยให้ยิง webhook มาที่เซิร์ฟเวอร์เรานะครับผมมันก็จะยิง order detail ต่างๆเนี่ยมาแหละเวลาที่มีออเดอร์เกิดขึ้นแล้วก็สถานะเนี่ยเป็น ready to ship อธิบายตรงนี้นิดนึงครับพี่ติ ready to ship ก็คือมันจะเกิดขึ้นหลักๆเนี่ยสองกรณีเนาะก็คือกรณีแรกเวลาลูกค้าเขาแบบ สั่งซื้อของเนาะใน LINE SHOPPING สมมุติสั่งซื้อแล้วก็เลือกการชำระเงินเป็น
ครับ
COD Cash on Delivery
อืม
หรือว่าเลือกการชำระเงินเป็น Rabbit Line Pay สองอันเนี้ย
อะฮะ
ก็คือสถานะของ order มันจะเป็น ready to ship ก็จะมี webhook
อา
ยิงเข้ามาเลย
ครับ
นะครับผมแต่สมมุติว่าลูกค้าเลือกเป็นโอนเงิน ซื้อสินค้าแล้วเลือกเป็นโอนเงินนะครับผม มันจะยังไม่ยิงทันที มันก็จะโอนมันก็จะสถานะโอนเงินเพราะโอนเงินไม่ต้องทำอะไรพี่ติต้องเช็คก่อนเนาะแอดมินก็ต้องมาตรวจว่าเฮ้ยโอนยังวะอะไรเงี้ยตกลงโอนจริงเปล่าสลิปปลอมเปล่าอะไรเงี้ย
อืม ถูกต้อง confirm ก่อน
เสร็จแล้วเนี่ยพอแอดมินตรวจสอบแล้วก็กดยืนยันแล้วเนี่ยออเดอร์มันจะยิงมาพอออเดอร์มันจะเปลี่ยนเป็น ready to ship แล้วมันจะยิงมาหา
อา
ตัว webhook server ของเรา นะครับผม
ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้ 3 ตัวเนาะ Product API Inventory API แล้วก็ Order API นะครับผมสำหรับ
ครับ
นักพัฒนา LINE Dev ที่สนใจหรือว่าแบรนด์ SME ต่างๆ ที่สนใจหรือว่าแม้กระทั่ง partner ก็ได้นะพี่ติสมมติใครแบบเรามีระบบ เป็น CRM แล้วก็อยากจะเอ้ยมี plug-in ที่มันเป็นของแบบไปต่อ My Shop ได้อะไรเงี้ยผมว่าเอ้ยมันก็ทำได้เนาะเราก็ลองสมัครเข้ามาคุยกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของฟอร์มการสมัครเนี่ยอยู่ใน description นะครับตามไปกดดูได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะดูรายละเอียดต่างๆเนาะในสเปคที่ผมพูดไปก็เข้าไปดูในบทความได้เลยเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนกันครับพี่ติ
เยี่ยมเลยแล้วถ้าสมัครตอนนี้นี่แทบจะผ่านทุกคนไหมครับพี่แทนหรือว่ามีไม่ผ่านด้วย
แทบจะผ่านทุกคนเลยนะครับทีม biz เราตอนนี้โหใจดีมากนะครับเข้ามาปุ๊บ
โอ้โฮ
กรอกข้อมูลปุ๊บเปิดกรอกข้อมูลปุ๊บเปิดนะครับผม <laughs> อย่างนั้นเลย
ใครนี่อยากจะเป็น wave แรกได้ใช้งาน API ตัวนี้นี่ผมว่าช้าทีไม่ได้นะ
ครับจริง
ต้องรีบเลยนะจุดนี้
ต้องรีบต้องรีบนะฮะ
นะครับ
ครับ
อ่ะ ทิ้งท้ายสักนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยจริง ๆ แล้วผมกับแทนเนี่ยได้รับแบบ feedback มาจาก community ของพวกเราหลายครั้งหลายครามากเลยว่าเมื่อไหร่เนี่ยตัว
อืม ครับ
LINE SHOPPING API เนี่ยจะเปิดให้ใช้ เพราะว่าเขาต้องการที่จะทำอะไรที่มันอัตโนมัติบ้างนะครับลดความผิดพลาดทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับณวันนี้นะครับมัน
อืม ใช่
landing มาถึงแล้วนะฮะ
เฮ้ยโอ้โฮ
นะครับนักพัฒนา LINE Dev นะครับสามารถเอา API ตัวนี้นะไป integrate นะครับเข้ากับระบบต่างๆ ที่ตัวเองมีอยู่
อืม
ได้เลยนะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าณตอนนี้ API เนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็น wave แรกนะ
ครับ
มันยังมี feature มันยังมี
<chuckles>
API ออกมาไม่ได้ครบทุกอย่างหรอกนะครับ ไม่อาจจะ
อืม
หลายๆ คนอาจจะจินตนาการว่ามันจะออกมาแล้ว 100%นะตอนนี้มันเป็น wave แรกนะครับ
ครับ
ออกมาให้ใช้ได้แต่ว่าความสามารถก็อย่างที่แทนบอกหลักๆ 3 เรื่องนั้นก็คือว่าครอบคลุมเยอะแล้ว
อืมอืมจริง
นะฮะ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ถ้าใครได้ลองเอาไปเล่นแล้วมี feedback นะครับ
ครับ
สามารถแจ้งเข้ามาในกลุ่มของนักพัฒนาของพวกเราได้เลยนะครับ
อา
เราก็จะหยิบพวกคอมเมนต์ต่างๆ หรือ feedback ต่างๆเนี่ยส่งต่อให้กับทีมผู้พัฒนาโดยตรงแน่นอนนะครับ
ใช่ครับพี่
สำหรับวันนี้แล้วนะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ รักษาสุขภาพด้วยแล้วพบกันใหม่ใน LINE Developers Podcast ใน EP ถัดๆไปสำหรับวันนี้ผมกับแทนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน